สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านในภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเท่านั้น เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาจนถึง สิบหก กันยา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่สิงห์จะดูได้ตรงกว่านะในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในภพการงาน คุณจะมีความมุ่งมั่นในเรื่องงาน มีความรับผิดชอบดีเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการงาน ขยันคิดขยันทำมาหากิน ดาวอาทิตย์จรร่วมมฤตยู คุณควรทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ มฤตยูเป็นดาวจอมพลิกล็อกอาจจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายแต่ถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆ ไฮเทคเทคโนโลยี ทำอะไรที่ต้องมีการค้นคว้าการทดลองส่งผลดีมาก หรือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์กลไกก็ยังได้ ศุกร์ดาวเจ้าบ้านที่คุณไปอาศัยเขาอยู่แจ้งผลในภพวินาศ ทำอะไรด้วยความรอบคอบอย่าประมาทนะ ความพลั้งเผลอความประมาทจะส่งผลให้คุณมีเรื่องร้อนใจ เรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมอยู่เหนือความคาดหมาย วันอาทิตย์วันที่ สิบห้า มิถุนาดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเข้าภพลาภะ คุณจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ดีๆ คิดเรื่องเงินเรื่องทองกล้าได้กล้าเสีย มีโชคมีดวงในด้านการเสี่ยง คิดอะไรทำอะไรจะประสบความสำเร็จ คุณที่ทำธุรกิจการค้าขายจะมีโชคนะ หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำในด้านการงานดาวศุกร์ดาวการงานอยู่ในภพวินาศอยู่ร่วมกับอังคารเจ้าเรือนสุภะดาวแบบนี้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ มีธุรกิจอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน ส่งผลดีมาก ประสบความสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ผู้ใหญ่เองก็สนับสนุน แล้วดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วย ทำให้คุณอาจจะมีการเดินทางไกลนะ ทั้งใกล้และไกลเกี่ยวกับการงาน หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อกับเพื่อนในโลกจริงอ่ะ ไปมีเพื่อนทางโลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ต แต่ว่าจะคบหาผู้คนในระยะนี้อย่าไว้วางใจใครให้มากนักนะ มีโอกาสที่คุณจะเดือดร้อนหรือว่าถูกเอาเปรียบ ดาวอังคาร เจ้าเรือนพันธุก็อยู่ในภพวินาศ คุณอาจจะมีเรื่องผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้อง มีศัตรูลับๆ ศัตรูที่ไม่เปิดเผย ญาติพี่น้องทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ หรือคุณอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปต่างถิ่นต่างที่หรือว่าต่างประเทศนะ เรียกว่าย้ายบ้านตามงาน ในด้านการเงิน ดาวพุธดาวการเงิน อยู่ในภพการงาน คุณที่ทำธุรกิจการค้ามีการลงทุนในกิจการงานขยายกิจการงาน หรือว่าแปลงทรัพย์สินให้เป็นทุนเพื่อหาผลประโยชน์หากำไรเพิ่ม งานที่เกี่ยวกับการพูดเซลล์นักการตลาด ใช้คำพูดเป็นหลักนะ การเขียน การสื่อสาร ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หาเงินเก่ง ทำให้เงินไม่ขาดมือ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะ ประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่อย่างที่บอกคือทำอะไรรอบคอบอย่าประมาท เพราะว่ามันจะมีเรื่องพลิกล็อกเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา พุธเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย คุณจะมีโชคในด้านการงานเข้ามานะ ได้ทำงานที่ชอบ ได้เจองานที่ใช่มีโชคจากการทำงาน ได้รับผลประโยชน์ ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า คุณที่ตกงานรีบหางานเลยนะ พฤหัสบดีเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในภพสุภะดาวเป็นราชาโชค ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลส่งผลดี การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ คุณที่มีบุตรหลานบริวารนะ บุตรหลานบริวารก็จะนำความชื่นใจมาให้เขาอาจจะสำเร็จการศึกษาหรือว่ามีการเดินทางไปเรียนต่อในต่างประเทศก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ส่วนในด้านค่าใช้จ่ายก็ยังมีในเรื่องของการซ่อมบ้านนะ อาจจะเรียกว่าเป็นการซ่อมแซมครั้งใหญ่ทำให้มีค่าใช้จ่ายเยอะ บางคนก็ซ่อมรถหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากสุขภาพความเจ็บป่วย เสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากสัตว์เลี้ยง วันที่ สิบแปด มิถุนาดาวพุธดาวการเงินและเป็นดาวลาภะดาวโชคลาภความสำเร็จของคุณด้วยเข้าภพลาภะดาวเป็นเกษตร แล้วไปจรร่วมกับอาทิตย์ตัวคุณเนี่ยทำให้คุณจะมีสติปัญญามีไหวพริบดีมากนะ อ่านเกมขาดมองเห็นช่องทางในการทำมาหากิน ยิ่งคุณที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดเป็นหลัก เรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์นะ ตอนนี้คำพูดจะทำให้คุณร่ำรวย แล้วก็มีเครดิตดีมากในเรื่องของการเงินหาเงินเก่งหมุนเงินคล่อง มีโชคลาภได้รับมรดก มีโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามานะ มีโอกาสดีๆเข้ามาคว้าให้ทันด้วย ในด้านความรัก ราหูดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพสุภะ คนรักคู่ครองของคุณยังสนับสนุนคุณดีอยู่นะ ยังเป็นคู่คิดเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือเกื้อกูล support ซึ่งกันและกันคุณที่ตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมก็สามารถที่จะพอแต่งงานไปแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้มีความมั่นคงขึ้นมาได้ ส่วนคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักคู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาหรือมาจากแดนไกล แต่ว่ามันมีดาวมรณะเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะห่างเหินหรือว่าไกลกันแต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมาจากการที่คู่ของคุณมุ่งมั่นในการทำงาน ต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไกลไปต่างถิ่นบ่อยๆ ก็ทำให้ห่างเหินกัน น่าจะเป็นในแนวแนวนี้มากกว่า ทีนี้ปัญหาและอุปสรรคของคุณในเดือนนี้มันก็ยังอยู่ที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนอริที่มาอยู่ในภพปัตตนิ คุณที่ทำธุรกิจการงานมีการลงทุนร่วมกันมีหุ้นส่วนอันนี้ต้องระวังให้ดีนะ เพราะมันมีโอกาสที่เกิด การ มีคดีความฟ้องร้องกันได้เนื่องจากการลงทุนร่วมหุ้นจากการทำสัญญา หรือคุณจะเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองสร้างหนี้สินให้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบางทีเรื่องอาจจะมาจากญาติของคู่ครองของคนรักมาพึ่งพาเรื่องการเงินก็ทำให้คุณสองคนมีปัญหาต่อกันได้ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย เสาร์กับราหูเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันก็ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรบานปลายใหญ่โตมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าคลี่คลายกันได้หรือต่างคนอาจจะต่างเงียบกันไปนะเดี๋ยวอารมณ์ดีค่อยมาคุยกันใหม่แต่เอาจริงๆนะปัญหาเนี่ยอยู่ที่สิงห์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเสาเล็งรักในภาษาหมอดูเรียกว่าดวงแตกคุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของคนรักหุ้นส่วนในเรื่องของในเรื่องของคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีอยู่แล้วแล้วเสาอยู่ตรงนี้สองปีครึ่งประกอบกับตอนนี้เกตก็ยังเล็งอ่ายังทับลักชาวสิงห์อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นพอเสาเล็งรักในภาษาหมอดูเขาเรียกดวงแตกนะแล้วเสาเป็นเจ้าเรือนอริของคุณด้วยทำให้คุณจะเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้เบื่อช่างวิตกกังวลจนพาจะเป็นโรคประสาทได้เหมือนกันนะยิ่งคุณที่ในพื้นดวงเดิมจันทร์กับเสาคุณสัมพันธ์ถึงเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะเหมือนกับจิตตกได้ง่ายๆอ่ะนะสิงห์ต้องใจเย็นมากๆพยายามใช้เหตุผลถ้าเป็นไปได้ในช่วงสองปีครึ่งที่เสาเล็งรักคุณเนี่ยถ้าคุณถือโอกาสนี้ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบ้างนะทำใจร่มๆทำใจให้สงบคือบางทีคุณเครียดเกินอ่ะปัญหาจริงๆไม่มีอะไรนะอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆไร้สาระมากเลยแต่คุณทำให้มันกลายเป็นปัญหาบานปลายใหญ่โตได้อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณวางเฉยนะนิ่งได้นิ่งสงบจิตสงบใจได้บ้างนะรับประกันเลยว่าปัญหาของคุณจะเบาลงเยอะมากๆนะอันนี้ฝากชาวสิงห์จริงๆปัญหาอยู่ที่สิงห์นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะหาเวลาว่างปฏิบัติธรรมบ้างแล้วชีวิตคุณจะไปได้ดีมากๆนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า